สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งรถนะคะ มือสองหนึ่งมม้ากอไก่หนึ่งหกแปดสองให้กับคุณพี่ธนพลนะคะ ก็สวัสดีค่ะพี่ธนพล
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าไม่ทราบว่าวันนี้พี่ธนพลมาออกรถที่ไหนคะ
อ่าบริษัทเบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์เนาะ
เตอร์ถนนศรีนครินทร์ฮะ
ตรงถนนศรีนครินทร์
ใช่ครับ
ว้าว คันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทใช้คนค้ำไหม
ห้าพันบาทเองฮะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะดีมากเลยครับไม่ยุ่งยาก
ไม่ใช้คนค้ำ
ไม่ยุ่งยากด้วย
โอ้เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับ
ใช้เวลาในการออกรถนานไหมคะ
ไม่นานครับ
พิจารณาสินเชื่อไม่นานนะคะ
ไม่นานครับ
อ๋อเอกสารก็ไม่ยุ่งยากได้ของแถมอะไรบ้างคะพี่
ครับ อ่าของแถมก็มีส่วนลดคูปอง ส่วนลดอ่า
คูปองส่วนลดค่างวด
สู อ่าคูปองส่วนลดค่างวด ห้าพันสามใบ
ห้าพันบาทสามใบ
ห้าพันบาทสามใบครับแล้วก็มีอ่าคูปองซ่อมบำรุงเจ็ดพันสองใบ
อ่า คูปองซ่อมบำรุงอีกสองใบนะคะโอ้โหออกรถห้าพัน
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ดีดีดีอีก
ยังมีอีก
ยังมีอีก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 ตัวหนึ่งคือประกันให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็มเต็ม
ให้ฟรีประกันอีกหนึ่งปีนะคะห้าพันบาทยังได้ประกันอีกหนึ่งปี
ห้าพัน ใช่แล้วก็มีเสื้อแถมให้อีกหนึ่งตัว
โอ้ยังไม่หมดยังได้เสื้อแท็กซี่อีกอุ้ยขนลุกขนพองมากนะคะกับห้าพันบาทห้าพันบาทได้รถขนาดนี้ของแถมนะคะเดี๋ยวทวนให้เนาะคูปองส่วนลดค่างวด
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ห้าพัน บาทสามใบนะคะคูปองซ่อมบำรุง เจ็ดพัน บาทสองใบ
สองใบครับ
เสื้อแท็กซี่ให้หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ยังได้ประกันพรบอีกหนึ่งปีเต็มโอ้โหไม่ใช้คนค้ำหาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องที่
ยังไม่ได้ประกันหนึ่งปีเต็มใช่ครับ ครับ เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะยังไงก็ขอให้คุณพี่ธนพลขับขี่ปลอดภัยได้ผู้โดยสารเยอะๆนะคะ
ครับผม ครับ ครับครับครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ